ก็ตอบคำถามพี่ด้านบนครับ ระหว่าง สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า สี่ XCD กับ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า สี่ มีความสูงอะไรยังไงแตกต่างกันบ้าง คลิปนี้มีคำตอบผม อ้าวขาวพาเหยียบไปใกล้ลองมาให้ดูแล้วกับ สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า สี่ และ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า สี่ ผมให้ดูอันแรกไซส์เลยความต่างกันแรกคือ สอง สอง ห้า กับ สอง หนึ่ง ห้า อันนี้คือหน้ายางหน้ายางคือนับจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้ อันนี้จะ สองร้อยยี่สิบห้า มิลนั่นเองหรือ ยี่สิบสองจุดห้า เซนหรือ สองร้อยสิบห้า ก็คือ สองร้อยสิบห้า มิลหรือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนส่วน เจ็ดสิบห้า อันนี้ทำไมมันเท่ากัน มันจะคิดตามเปอร์เซ็นต์หน้ายางคือ สองสองห้า กับ สองหนึ่งห้า เจ็ดห้า แต่มันมีสูตรคิดแต่ผมมีวิธีลัดขาวนี่ เราต้องโกงเราต้องโกง
What?
คือมันมีเว็บไซต์ครับ ผมแนะนำชื่อ Type Size เราเปรียบเทียบได้เลยก็คือ สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า สี่ จะเป็นไซส์แรกกับ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า สี่ เป็นไซส์สองขยับมาเขาคำนวณมาให้แล้วนี่เราตีเป็นหน่วยมิลลิเมตร แล้วก็มีแบบเป็นรูปให้อ่ะผมตีให้ดูรูปง่ายๆหนึ่งคือ สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า สี่ จะสูง หกร้อยเก้าสิบสาม มิล ส่วน สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า สี่ จะสูง หกร้อยเจ็ดสิบแปด มิล คือมีความต่างกันอยู่ที่ สิบห้า มิล หาร สิบ ก็คือ หนึ่ง มิลเท่าไอ้สิบ มิลเท่ากับหนึ่งเซนก็คือจะต่างกันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนั่นเองอ่าส่วนเห็นไหมหน้ายาง สองร้อยยี่สิบห้า มิลกับ สองร้อยสิบห้า มิล ส่วนเส้นผ่าศูนย์กลาง อาร์ สิบสี่ คืออะไรนี่คือเส้นผ่าศูนย์กลางของวงล้อแม็กของเราคือ สิบสี่ นิ้วนั่นเองอ่าถือว่าเข้าใจตรงกันสำหรับใครนี่มันจะมีความต่างง่ายๆ คือเห็นไหมหน้ายางแคบกว่า สองหนึ่ง และความสูงขาว หนึ่งจุดห้า เซนสูงต่างกับ สองสองห้า อยู่ หนึ่งจุดห้า เซนสำหรับอันนี้วัดเป็นตัวเลขให้แบบเป๊ะๆ สองหนึ่งห้า เหมาะกับรถเพลาเดิมหนัก สาม ตัน สาม ตัน ห้า สบายๆเลยหรือจะทำสายย่อตอนนี้ตอบโจทย์ สองสองห้า เจ็ดห้าสี่ เหมาะกับรถเพลาลอย สายบรรทุกหนักต้องตอบโจทย์เป็นตัวนี้ อัดลมได้ตามค่าที่เหมาะสมนะครับลูกค้าอยากได้ต้องมาตามที่ปทุมธานี love and dear ตลาดไทวันนี้ขอตอบถามกับ Michelin XCD ทู